วันนี้จะพาไปเที่ยวแมนเชสเตอร์ พาไปดูกัน วันนี้เขาปิดเร็วนะจ๊ะ วันอาทิตย์ อันนี้ดอกไม้สวยจังเลยดูสิเนี่ย เห็นไหม สวยจังเลย วันนี้เขาปิด6 โมงเย็นจ้า ปกติก็จะปิดประมาณ ปกติปิดมา 4 ทุ่ม ที่นี่เขาเรียกว่า Salford นะจ๊ะ ในแมนเชสเตอร์ แมนเชสเตอร์ก็จะมี นี่เราก็ออกมาแล้ว ก็เป็นห้างแบบปกติไม่ได้หรูหราอะไรเหมือนที่อื่นเนาะ แมนเชสเตอร์ก็ไม่ใช่ว่าทุกที่จะทันสมัยไปซะทุกอย่างนะ เดี๋ยวคราวหน้า ไปใจกลางแมนเชสเตอร์ดีกว่า เนาะ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ดูแลสุขภาพด้วยจ้า บ๊ายบาย